แบบนั้นนะผมไม่ก็รู้ ตั้งลำดับไฟคุมอุณหภูมิได้ทั้ง3ลำดับนะครับ ที่ซ้ายมือนี้1 2 3ได้3ลำดับนะครับ เปิดหม้อไง นี่ ใช้มอเตอร์กวนเองนะครับ ถึงข้างบนนี้ ก็คือไปถึงทั่วครับ น่ะลองดูนะครับมีรอยด้วย รอยที่กวดถึง เขาจะมีรอยเลย ซึ่งทำกับข้าวหรือว่าคั่ว เหมือนเม็ดมะม่วงแล้วอะไรนี้ไม่ต้องใช้คนกวนนะครับ กวนได้นะครับ
ขอเป็นเมนวลก่อนนะ
ครับผม
ถ้าหยุด
โอ้ยสนุกเลย